เวิ้งน้ำเห็นไหมคะเวิ้งน้ำที่เป็นทะเลสาบ เหมือนกับเรามาเที่ยวทะเลสาบเลยนะคะตอนนี้เราไม่ได้มาเที่ยวในตำบลหรือว่าพื้นที่การเกษตรของประชาชนนะคะ เมื่อสมัยก่อนที่เรามาทำกิจกรรมนะคะเราจะเห็นตรงนี้เป็นพื้นดินนะคะแล้วก็เป็นไร่นาของพี่น้องประชาชน เครื่องมือทำการเกษตรของพี่น้องประชาชนนะคะก็ถูกน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
เอาเราจะใช้เสียงพี่น้องเริงรางสู้สู้3 ครั้งยก
ชนะแล้ว
เรามาแล้ว เรามาจากราชบุรีนครชัยศรีนครปฐมอำเภอบ้านโป่งอำเภอโพธาราม มาแล้ว เดี๋ยวมารับของด้วยครับ
มารออยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะออกมาแจกของนะครับ เราจะใช้เสียงอีกพี่น้องเริงรางสู้สู้3 ครั้ง1 2 3
คุณแม่
สู้สู้น้องเริงรางสู้สู้เสียงดังหน่อยเสียงดังหน่อย ยกมือด้วย เอา1 2 3
พี่น้องเริงรางสู้สู้
พี่น้องเริงรางสู้สู้พี่น้องเริงรางสู้สู้
เฮ้
เรามาแล้ว จากราชบุรี นครปฐม นครชัยศรี โพธารามบ้านโป่ง บางแพ
ณขณะนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่หมู่บ้านบัวงามวัดบัว
ถ้าเราคิดว่าเราเปียกได้
เข้ามารอ
เราโดดน้ำเปียกร่วมกับพี่น้องเริงรางเลย
กับน้ำดื่ม จากอาสาสมัครชาวจังหวัดราชบุรีและนครปฐมกับ
โดดลงเลยโดดลงเลยยกเว้นผมคนเดียว ไปอีกเลยไปอีกไปอีก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะให้ลงก่อนให้ลงก่อน
ถ้าติดพื้นเราลงเลยลง บนเรือก็ได้นะ
เอาลงถ่ายเรือถ่ายเรือเนี่ยถ่ายนี่ครับถ่ายเรือก็รอเดี๋ยวถ่ายคนก่อนถ่ายคนก่อน ถ่ายคนก่อนครับถ่ายคนเก็บเลยครับ ถ่ายเลยครับ
นี่คือกำลังใจของพี่น้องประชาชนนะคะที่เห็นความทุกข์ยาก ของพี่น้องคนไทยด้วยกันนะคะแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะซึ่งไม่ได้ผ่านหน่วยงานใดๆแต่พี่น้องประชาชนที่อยู่จังหวัดราชบุรีกับนครปฐมและกรุงเทพมหานครนะคะก็เข้ามาช่วยเหลืออาสาเข้ามาช่วยกันตรงนี้นะคะ
เขาจะไป
เอาเรือสวยป่า
บริเวณนี้เป็นบริเวณวัดนะคะซึ่งเป็นที่ประสานงานนะคะที่ช่วยเหลือประชาชนที่อยู่ในหมู่บ้านนี้นะคะต่างก็ขนย้ายสิ่งของแล้วก็มาพำนักกันอยู่ที่นี่หลังจากที่บ้านเรือนของแต่ละท่านถูกน้ำนะคะ เข้ามา จมนะคะ นี่คือสภาพบ้านเรือนนะคะที่อยู่ริมน้ำป่าสักนะคะของตำบลเริงรางนะคะ จะเห็นได้ว่าสภาพนะคะการไหลของน้ำในแม่น้ำป่าสักนะคะไหลเชี่ยวมากเลยนะคะจน ท้นท่วมมาถึง หมู่บ้านนะคะของประชาชนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือถนนสายที่ประชาชนใช้สัญจรไปมาเพื่อจะออกสู่ถนนใหญ่ค่ะตอนนี้ก็กลายเป็น ลำคลองไปแล้วนะคะ
มาจากนครปฐมราชบุรี นครชัยศรี
ตอนนี้น้ำกำลังไหลเชี่ยวเลยนะคะ
อำเภอกำแพงแสนอำเภอ บางแพ อำเภอบ้านโป่ง เดี๋ยวก่อนที่จะแจกนะ ก่อนที่จะแจกเราต้องให้กำลังใจตัวเราเองก่อนเราต้องบอกว่า ไม่เอาไม่พร้อมกัน ไม่พร้อมเอาพร้อมกันเลย3 ครั้งนะเอาพร้อมกันนะใครไม่ทำทำใหม่ เอาพี่น้องเริงรางสู้ๆ3 ครั้งเดียว 1 2 3
มาโหเลย พี่เขาให้2 ชุดเลยครัวเรือนละ2 ชุดนะคะ
โอ้โห
บ้านเลขที่ก็บอกได้ว่าเป็นครัวเรือนโอ้โหเหมือนกันเราจะเริ่มจาก น้อยบ้านที่34ที่ไม่มีครัวเรือนบ้านเลขที่แย่ น้อย
เอา นี่เลย ชื่ออะไรนะ เอาน้อยเอาน้อย สองชุดกลับมาว่า ได้แล้วออกเลยครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว รับแทนใครรับแทน
ตอนนี้คณะทำงานของผู้มี จิตศรัทธานะคะมีความเอื้อเฟื้อกับพี่น้องประชาชนด้วยกันนะคะก็ได้มาแจกของนะคะให้กับพี่น้องประชาชนนะคะที่วัดบัวงาม
ที่วัดบัวงาม สะพานใหม่เรือราง
ที่เริงราง
ครับ
มีกี่หมู่บ้านคะ
มีทั้งหมด ก็มีกี่หมู่บ้านบ้านอะไร
ตำบลเริงราง
มีกี่หมู่บ้าน
มีกี่หมู่บ้านมี 7 หมู่บ้านนะคะตอนนี้มาที่ตำบลเริงรางที่มีข่าวกระฉ่อนนะคะที่ว่าผู้ใหญ่บ้านท่าน
7 หมู่
คับแค้นนะคะน้อยอกน้อยใจนะคะตรงนั้นอาจจะมีปัญหาหลายๆรุมเร้านะคะก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาซึ่งเกิดจากภัยธรรมชาตินะคะของเราได้นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของคนทำงานจริงๆแต่ไม่สามารถทำอะไรได้คือขอหน่วยงานไหนก็ไม่ได้
ไปดูก่อน
ประชาชนตอนณขณะนี้ต้องช่วยกันเองคือชาวบ้านต้องช่วยชาวบ้านกันเองนะคะ
ใช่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  ใช่ใช่
ปัญหาถึงจะได้แก้ไขนะคะซึ่งดิฉันได้พูดคุยกับทางพี่นพพันธ์นะคะเป็น
เสียนพพันธ์นะ อยู่หมู่บ้านเรืองรางนี่ครับ
อยู่ที่หมู่บ้านเริงรางนี้นะคะ นี่นะคะวัดเริงรางตอนนี้ชาวบ้านก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะ
ช่วยเหลือกันเยอะดีมากเลย
ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็ซึ้งน้ำใจคนไทยด้วยกันนะคือคนไทยเราไม่ทิ้งกันแน่นอนนะคะ
ดีมากดีมากครับครับครับ
ตอนนี้ท่านอาจารย์บัณฑรอ่อนดำนะคะแล้วก็ท่านอาจารย์มนเทียนสอดเนื่องนะคะ
กำลังบริจาค
คุณธรรมสารอุ่มเอิบนะคะ
กำลังบริจาค
ค่ะ
เยอะ
แล้วทางผู้ใหญ่นะคะท่านทองคำท่านก็มาด้วยนะคะ
นั่น
หลายๆท่านนะคะ
ส่วนน้องสาวผู้ใหญ่น้องสาวผู้ใหญ่
อ๋อน้องสาวผู้ใหญ่ท่าน
นี่เมียผู้ใหญ่คนนี้
อ๋อ
นี่เมียผู้ใหญ่นี่เมียผู้ใหญ่
มีผู้ใหญ่ก็มา
นี่เมียผู้ใหญ่แต่งกุ๊กกีหน่อย
แล้วน้องสาวของ
ครับน้องสาวเนี่ย
ท่านผู้ชายนะคะ
ครับครับครับ
ก็มาช่วยกันอย่างแข็งขันมากเลยณบริเวณนี้นะคะท่านจะเห็นเต็นท์หลายๆเต็นท์เลยนะคะซึ่งทางผู้ใหญ่ได้บอกว่า ชาวจังหวัดลำปางนะคะได้มาสร้างเต็นท์เขาเรียกว่าเต็นท์ลอยน้ำนะคะซึ่งตอนนี้น้ำก็ลดลงไปบ้างแล้วนะคะแต่ก็ยังมีน้ำบริเวณรอบๆซึ่ง ไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะบนถนนนะคะอันนี้ชาวบ้านก็ได้มาอาศัยที่เต็นท์นี้นะคะ ซึ่งความเดือดร้อนนะคะท่านชาวบ้านได้ออกจากซอยนี้มานะคะแล้วก็มาพักอาศัยที่เต็นท์ตรงนี้นะคะ ซึ่งทางประชาชนจังหวัดลำปางได้มาสร้างให้ มีหลายหลังด้วยกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะชาวบ้านก็ได้รับของแจกนะคะจากประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีนครปฐมและก็กรุงเทพมหานคร